สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทั่วโลก ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่รายการสายใยไทย สายใยที่พร้อมจะเชื่อมใจคนไทยทั่วโลกไว้ด้วยกัน ผ่านทางเรื่องราวข่าวสารที่เรานำเสนอ ในมุมมองที่แตกต่างอย่างสร้างสรรค์ค่ะ รับหน้าที่ดำเนินรายการโดยโออังสนาวรสถิตนะคะ ที่จะมาพบปะเจอเจออย่างนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและออกอากาศอีกครั้งหนึ่งเวลา สองนาฬิกาห้านาทีตามเวลาประเทศไทย ทางไทยทีวี Global Network หรือว่า ที จี เอ็น แห่งนี้ค่ะท่านผู้ชมคะต่อจากตอนที่แล้วนะคะ ที่เราได้พูดคุยกับนายแพทย์ผู้ชำนาญการทางด้านมะเร็งเต้านม ถึงเรื่องของสาเหตุหลักๆของการเกิดมะเร็งเต้านม มาคราวนี้ค่ะ เราจะมาพูดคุยต่อนะคะ เกี่ยวกับวิธีการสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยเราได้เป็นมะเร็งเต้านมหรือยัง รวมทั้งวิธีป้องกันรักษากันด้วยนะคะ กับคุณหมอธนุชเจ้าเดิม อดใจรอกันสักครู่ติดตามกันได้ในช่วงหน้าค่ะ ท่านผู้ชมคะกลับมาสู่ช่วงนี้นะคะของรายการสายใยไทยค่ะนายแพทย์ผู้ชำนาญการทางด้านมะเร็งเต้านมก็มานั่งอยู่ข้างๆโอแล้วนะคะ คุณหมอธนุชกล้วยเจริญพาณิชย์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับพี่โอ
ค่ะ วันนี้นะคะคุณหมอยังเดินทางไกลมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเพราะว่าคุณหมอประจำอยู่ที่นั่นค่ะ
ครับ
เป็นนายแพทย์ชำนาญการนะคะ โรงพยาบาลมะเร็งจังหวัดอุบลราชธานี สถาบันมะเร็งแห่งชาติกรมการแพทย์ค่ะจากคราวที่แล้วนะคะคุณหมอที่เราคุยกันถึงสาเหตุของการเกิดมะเร็งเต้านม
ครับ ครับ
มาคราวนี้นะคะ อยากจะให้คุณหมอแนะนำถึงวิธีการสังเกตนะคะ เพราะว่าโอ้จากคราวที่แล้วเนี่ยหลายๆคนฟังแล้วคงเสียสันหลังวาบรวมทั้งโอด้วย ว่าสงสัยจะเริ่มอยู่ในอัตราเสี่ยงปัจจัยในกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านม
อ๋อ ครับครับ
วิธีการที่จะสังเกตนะคะว่าตอนนี้เราเป็นมะเร็งเต้านมหรือเปล่า มีวิธีการยังไงคะ
เอ่ออย่างนี้นะครับก็คือว่า โรคมะเร็งเต้านมเนี่ยปัจจุบันนี้ถือว่าพัฒนาขึ้นเยอะมากคือคำว่าพัฒนาคือเราเราเจอก้อนที่เล็กลงนะฮะ
อ๋อ
เมื่อสมัยสักสิบยี่สิบปีก่อนเนี่ยถ้าสมมุติว่าใครที่อยู่ตามชนบทนะฮะอาจจะเห็นว่า คนไข้กว่าจะมาหาหมอมาหาหมอเนี่ยอาจจะมาด้วยก้อนใหญ่ๆละหรือว่าแผลแตก
อืมค่ะ
หรือว่ามีก้อนที่รักแร้นะครับปัจจุบันนี้เรามีการออกมาให้ความรู้ชาวบ้าน ว่าเฮ้ยถ้าเจอก้อนเล็กๆนะให้รีบมานะครับซึ่งจากข้อมูลของ คลินิกเบสคลินิกเบสก็คือห้องตรวจที่ที่ตรวจโรคเต้านม คลินิกเบสคือเอาผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องเต้านมนี่มาหมดนะครับพบว่าครึ่งหนึ่ง ของผู้หญิงที่มาหาหมอในคลินิกเบสเนี่ยจะมาด้วยก้อนที่เต้านม
อื
อันที่สองก็คือมาด้วยเต้านมมีอาการเจ็บปวด
อืม
โอเคไหมครับซึ่งสองอย่างนี้นี่ก็ควบคุมครอบคลุมเกือบจะทั้งหมดของผู้ป่วยมะเร็งเต้านมละ
อย่างงั้นแสดงว่าเริ่มเป็นแล้ว
ใช่ครับเพราะฉะนั้น
ถ้าเจ็บนี่คือเริ่มเป็นในระยะไหนแล้วคะ
คำว่ามะเร็งเนี่ยส่วนมากมักจะไม่เจ็บ
อ๋อ
นะครับ มะเร็งมักจะไม่เจ็บ
อ๋อเหรอคะ
ยกเว้นคนที่จะเข้าสู่รอบเดือนเนี่ยก็จะมีอาการคัดคัดคัดตึงเต้านมนะครับก็จะมีอาการปวดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสาเหตุสำคัญก็คือมาด้วยก้อนที่ไม่เจ็บ โอเคไหมครับซึ่งการที่ก้อนและไม่เจ็บเนี่ยจะสังเกตได้ยังไงก็ต้องสังเกตด้วยตนเองนะครับซึ่งซึ่งเรามีเทคนิคการทำคือเรียกว่า
ค่ะ
breast self examination การตรวจเต้านมด้วยตนเอง
อืม
นะซึ่งเราแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับถ้าสมมติว่าหนึ่งผู้หญิงที่ยังมีรอบเดือนอยู่นะครับ
ค่ะ
เราก็แนะนำให้ตรวจช่วง หลังหมดประจำเดือนประมาณสามเอ่อ ห้าถึงเจ็ดวัน
หลังหมดประจำเดือน
หลังหมดประจำเดือน ห้าถึงเจ็ด วันแต่คราวนี้ถ้าสมมติว่าเป็นสตรีเป็นผู้หญิงที่
ค่ะ
หมดประจำเดือนไปแล้วเราก็แนะนำให้ตรวจ ปลายเดือน โอเคไหมฮะก็คือปลายเดือนทุกเดือนจะต้องตรวจปลายเดือนปลายเดือนไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้เรากลับมาสู่วิธีการตรวจนะครับการตรวจเนี่ย
อืม
แนะนำนะครับให้ตรวจคนเดียวนะครับ
<chuckles>
แล้วก็ปิดห้องปิดอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ถอดเสื้อนะครับถอดเสื้ออันที่หนึ่งก็คือยืนอยู่ที่หน้าเต้านมไอ้ยืนอยู่ที่หน้ากระจกเงา
อา นหน้ากระจก ค่ะ
แล้วก็สังเกตเต้านมของเรานะครับว่าเต้านมของเราเดือนนี้กับเดือนที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ขนาดเปลี่ยนแปลงไปไหม
มันต้องถ่ายรูปไว้เลยไหมคะอย่างเงี้ย
ไม่ไม่จำได้ครับผมว่าทุกหญิงผมว่าผู้หญิงทุกคนนี่สามารถจำเต้านมตัวเองได้
อ๋อ เหรอคะ
ดูว่าขนาดใหญ่ขึ้นไหม
ค่ะ
ธรรมดาในแต่ละเดือนเนี่ยเต้านมจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนัก
อืม
ไม่ใช่ว่าเดือนที่แล้วครับ B มาเดือนนี้ครับ C อย่างนี้ไม่ใช่
อ๋อ อันนี้ผิดปกติแล้ว
อันนี้ผิดปกตินะครับอันที่หนึ่งคือดูก่อนดู
ค่ะ
รูปร่างของเต้านม
ค่ะ
อันที่สองดูขนาดดูระดับของของหัวหัวนม
อ๋อ
นะครับของหัวนมว่าเท่ากันไหมเพราะธรรมดาธรรมดาเต้านมของเราเนี่ยนะครับขนาดสองข้าง จะไม่เท่ากันแล้วแต่ระดับหัวนมเนี่ยจะเท่ากัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็อันที่สามก็คือว่าบิดซ้ายบิดขวา ดูว่าเต้านมของเราเนี่ยมีก้อนมีรอยบุ๋มอะไรหรือเปล่านะครับเสร็จแล้วก็เริ่มคลำ นะครับเราจะคลำเริ่มจาก รักแร้มาก็ได้นะครับแล้วก็วนรอบบริเวณฐานนมนะครับแล้วจนไปถึงหัวนมแล้วก็บีบดูว่าหัวนมเราเนี่ยมีสารผิดปกติหลั่งออกมาหรือเปล่านะครับ
อืม
ทำข้างหนึ่งเสร็จก็มาทำอีกข้างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งระยะเวลาตั้งแต่ตั้งแต่ดูเต้านมจนถึงคลำเสร็จเนี่ยใช้เวลาประมาณสามสิบนาที
โอ้โฮ
เราจะคลำเล่นๆไม่ได้นะไม่ใช่ว่าคำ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 เล่นๆนี้ไม่ได้
คือต้องตั้งใจที่จะ
ใช่ครับใช่
กดกดทุกจุดให้ละเอียดใช่ไหม
ใช่เพราะว่าส่วนมากแล้วถ้าสมมติผู้หญิงที่เต้านมใหญ่หน่อยนึงเนี่ย
คะ ค่ะ
จะเสียเวลาในการคลำนานเพราะว่าเราต้องคลำเจอตั้งแต่ประมาณเซนสองเซนเนี่ยถือว่าเป็นอะไรเป็นก้อนที่ดี
ค่ะ
นะครับคราวนี้เวลาคลำเจอทำยังไงนะฮะไม่ใช่คลำเจอเสร็จแล้วก็จด record ไว้แล้วก็ไม่สนใจนะฮะถ้าสมมติคลำเสร็จแล้ว เต้านมของเราปกติหัวนมปกติไม่มีก้อนนะครับไม่มีสารคัดหลั่งออกจากหัวนมเนี่ยอันนี้สบายใจ ก็ mark ปฏิทินไว้ไว้ว่าเดือนนี้เราทำไปแล้ววันนี้
อืมไม่มี
แล้วเดือนหน้าทำวันไหนต้อง mark ไว้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าเจอก้อน
ค่ะ ค่ะ
เจอก้อนต้องรีบไปหาหมอนะครับ
อืม คุณหมอคะ แต่บางทีผู้หญิงบางคนก็จะมีเหมือนเป็นฐานของทรวงอกเนี่ยแข็งๆเป็นไต
ครับ
อย่างนั้นถือเป็นก้อนอย่างหนึ่งไหมคะ
ครับ คือถ้าสมมติว่า
ต้องต้องให้แยกยังไงถึงจะเป็นก้อนที่ผิดปกติอะคะ
คือก้อนที่ปกติคือหนึ่งเดือนที่แล้วไม่มีเดือนนี้มี
หมายถึงว่าลักษณะของก้อนเนี่ยจะเป็น
อ่าก้อน
ก้อนเล็กก้อนใหญ่ไตยังไง เพราะบางผู้หญิงบางคนไม่เคย
ครับ
ตรวจเต้านมตัวเองอย่างละเอียด
คือก้อนที่ปกติอันที่หนึ่งจะเป็นก้อนที่เคลื่อนไหวได้
อ๋อ
นะครับอันที่สองคือขอบเขตของก้อนนี่จะจะเรียบไม่ขรุขระ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ก้อนตัวนี้เนี่ยสามารถมุฟไปมุฟมาได้อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้แล้วก็ ก้อนตัวนี้จะขนาดไม่โตขึ้น
อืม
นะครับถ้าเป็นโรคมะเร็งเนี่ยขนาดของก้อนจะโตขึ้น
อ๋อ จะขยายขึ้นทุกเดือน
ใช่ครับแต่ผมไม่อยากให้ให้เจอแล้วเก็บไว้นะ
ค่ะ ต้องรีบไปพบแพทย์เลย
ถึงแม้ว่าจะเป็นก้อนที่ไม่ใช่มะเร็งหรือใช่มะเร็งผมแนะนำเลยว่าต้องไปเจอหมอสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็การตรวจเต้านมด้วยตัวเองเนี่ยควรจะต้องตรวจทุกเดือนคราวนี้เริ่มตอนไหน
ค่ะ
เวลาเริ่มก็คือเริ่มตั้งแต่ตอนอายุสามสิบขึ้นไป ให้เริ่มให้พยายามตรวจเต้านมด้วยตนเองก่อนนะครับหลังจากตรวจเต้านมด้วยตนเองปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีกระบวนการต่อไปเขาเรียกว่าการทำแมมโมกราฟี
ยังไงคะ
เป็นการเอ็กซเรย์เต้านม
อ๋อ
นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าสมมุติในในภูมิภาคที่ผมอยู่เนี่ยนะฮะก็จะมี ทุกโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลจังหวัดมีหมดละนะครับเรามีรังสีวินิจฉัยแพทย์ช่วยดูตลอดนะครับคือเป็นการทำการแมมโมแกรมเนี่ยทำอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งถ้าอายุเกินสี่สิบปีขึ้นไปนะคราวนี้ถ้าสมมติเราทำไปแล้วสามปีติดต่อกันแล้วผลปกติ แล้วก็เว้นคือทำทุกสามปี โอเคไหมครับซึ่งการทำแมมโมแกรมเนี่ยก็คือต้องทำแมมโมแกรมด้วย บวกกับอัลตราซาวด์
อืม
เพราะการทำแมมโมแกรมเนี่ยจะเป็นการดูว่ามีก้อนจริงหรือเปล่า confirm ว่ามีก้อนจริงหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วการทำอัลตราซาวด์เนี่ยเป็นการ confirm ว่าก้อนนั้นน่ะมันเป็นของแข็งหรือของเหลว
อ๋อต้องแยกไปให้ละเอียดอีก
โอเคไหมครับ ได้ให้ละเอียดคราวนี้พอเราทำแมมโมแกรมแล้วเจอก้อนอัลตราซาวด์แล้วเจอเป็นของแข็งทำไงต่อก็ต้องไปเจอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเต้านม
ค่ะ อืม
ในการที่จะเจาะชิ้นเนื้อมาตรวจหรือว่าตัดชิ้นเนื้อมาตรวจ ซึ่งการเจาะการตัดเนี่ยก็ถือเป็นการช่วยวินิจฉัยว่าก้อนที่มีในเต้านมเนี่ยเป็นมะเร็งหรือไม่เป็นมะเร็ง
อืม
โอเคไหมครับ
เวลาตัดไปเนี่ย ตัดเยอะไหมคะ แล้วเจ็บหรือเปล่า?
ส่วนมากทุกวันนี้ใช้เข็มเล็กๆครับ
ค่ะ
เจาะเข้าไปที่เต้านมแล้วก็ดูดออกมาดูดเซลล์ออกมาตรวจนะครับ
อืม
ซึ่งกระบวนการทั้ง ตรวจร่างกายด้วยตนเองนะครับตรวจด้วยแพทย์ แมมโมแกรมอัลตราซาวด์ตรวจชิ้นเนื้อทั้งสามกระบวนการนี่นะสามารถวินิจฉัยมะเร็งเต้านมได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ แม่นยำมากเลยค่ะ
โอเคไหมครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือถ้าผ่านทั้งสามกระบวนการนี้สามารถวินิจฉัยได้เลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคราวนี้ ปัจจุบันนี้พวกเรานะพวกแพทย์ที่รักษาทางด้านมะเร็งเนี่ย ไม่อยากได้ก้อนเบิ่มเทิมอ่ะ
ค่ะ
มาแบบมาแบบใครดูก็รู้ว่าเป็นมะเร็งอ่ะอย่างนั้นเราไม่อยากได้นะเราอยากได้ก้อนเล็กๆเพราะอะไรเพราะปัจจุบันนี้การรักษามันดีขึ้นมากๆถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนนะฮะเป็นมะเร็งเต้านมต้องตัดนมทิ้งทั้งหมด
อืม ค่ะ อืม
ให้เคมีผมร่วงให้ฉายแสง
ค่ะ
ปัจจุบันนี้นะฮะถ้าสมมุติว่าก้อนไม่ใหญ่มากนะครับเราสามารถผ่าตัดแบบสงวนเต้านม
ยังไงคะ
ก็คือเป็นการผ่าตัดแบบยังเหลือเต้านมอยู่
อา
ไม่จำเป็นต้องเหลือเต้านมข้างเดียว
คือไม่ได้ตัดไปทั้งก้อน ตัดไปบางส่วนเงี้ยเหรอคะ
เราสามารถ ก็แบ่งเป็นสองอย่างครับคือตัดไปบางส่วนถ้าเต้านมใหญ่ อันที่สองคือตัดออกทั้งหมดแล้วเราก็เสริมโดยใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องตวัดขึ้นมาเป็นเต้านมอีกครั้งหนึ่งได้ครับ
อืม ก็เป็นความก้าวหน้าทางวิวัฒนาการทางการแพทย์นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โฮ แต่อันดับแรกเลยนะคะท่านผู้ชมคะ คุณสุภาพสตรีทั้งหลาย ถ้าเกิดว่าตรวจเจอก้อนแล้วเนี่ย อย่านิ่งนอนใจค่ะ ต้องรีบไปพบแพทย์โดยด่วนนะคะ ไม่ต้องเก็บไว้รอจนให้มันโตขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อที่จะทำการรักษาตามขั้นตอนอย่างที่คุณหมอได้อธิบายค่ะ
อยากให้พี่โอเน้นกับพี่ๆน้องๆในต่างแดนนะครับว่าเวลาเจอก้อนแล้วอย่ากลัวหมอนะฮะอย่ากลัวหมอ
อันนี้สำคัญ
ประสบการณ์ผมคือถามว่าทำไมพี่ไม่มาตั้งแต่สามเดือนที่แล้วทำไมพี่ไม่มาตั้งแต่สองเดือนที่แล้ว
ค่ะ
กลัวหมอ นะครับตรงนี้ผมเน้นเลยนะครับอันนี้ขออนุญาตเน้นนะพี่โอ
ค่ะ ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อย่ากลัวหมอนะครับแล้วผมเน้นอีกคำหนึ่งว่ามะเร็งรักษาให้หายขาดได้นะครับถ้าเรามาแต่ระยะเริ่มแรกถ้าสมมติเจอสักสองเซนสามเซนเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่ารักษาหายขาดได้แต่ถ้ามาสักสิบเซนมีกระจายไปตับกระจายไปปอดกระจายไปสมองเนี่ย
อืม
อันนี้รักษาไม่ค่อยหาย
อ๋อ อ๋อ สามารถกระจายไปตามอวัยวะส่วนต่างๆได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โฮ น่ากลัวมากๆเลยนะคะ จากที่ความเชื่อที่เคยได้ยินมาบอกว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยไม่มีทางรักษาหาย ตายเท่านั้น ตอนนี้คุณหมอยืนยันแล้วนะคะว่าถ้าเกิดว่าตรวจพบเจอตั้งแต่เนิ่นๆ สามารถรักษาให้หายขาดได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้โห ก็ได้รู้ถึงวิธีการสังเกตไปแล้วนะคะ แต่คุณหมอคะ บางคนเนี่ยที่ต่างประเทศนะคะ การการที่จะตรวจเองก็อาจจะไม่ค่อยแน่ใจ จะเดินทางไปพบแพทย์ก็อาจจะห่างไกล ไม่ค่อยสะดวก
ครับ
แล้วไปคุยกับหมอต่างชาติเนี่ยก็อาจจะไม่สะดวกเหมือนคุยกับคุณหมอไทย
โอ้ใช่ ครับ
ไม่ทราบว่าผู้ชมในต่างแดนเนี่ยจะมีโอกาสได้มาพูดคุยสอบถามกับคุณหมอให้คุณหมอสอนวิธีการตรวจเต้านมได้ไหมคะ
ครับครับคุณโอครับก็คือว่าเรื่องการถ่ายทอดความรู้ให้กับ ประชาชนนะครับของเราทำอยู่แล้วนะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมา สามสี่ ปีที่ผ่านมาเราจัดมะเร็งสัญจรต่างแดนนะครับซึ่ง
อืมค่ะ
ถ้าพี่ๆน้องๆที่อยู่ในทางยุโรปเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับผมนะครับเพราะว่าผมจะไปอธิบายนะครับว่าการตรวจนมด้วยตัวเองเป็นยังไงนะครับมะเร็งรักษาหายไหมมะเร็งรักษายังไงนะครับซึ่งเดือนนี้นะครับประมาณปลายเดือนนี่ผมก็จะเดินทางไปทางอิตาลีนะครับซึ่ง
ค่ะ อืม
ผมก็จะไปบรรยายนะครับเรื่องมะเร็งทุกชนิดนะครับโดยปีนี้เราก็จะ เล่าให้ฟังถึงเรื่องมะเร็งตับมะเร็งท่อทางเดินน้ำดี
อ๋อด้วย
นะครับก็ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กันยาถึง ยี่สิบเก้า
ค่ะ
กันยาครับพี่โอคุณโอครับ
ค่ะถ้าพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในประเทศอิตาลีและก็ประเทศใกล้เคียงนะคะก็เตรียมติดตามมาฟังการบรรยายของคุณหมอได้พูดคุยสัมภาษณ์กันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะให้คุณหมอลองแนะวิธีสาธิตการตรวจเต้านมด้วยตัวเองรวมทั้งวิธีการรักษาอื่นๆด้วยค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะที่วันนี้นายแพทย์ธนุชกล้วยเจริญพานิชค่ะนายแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลมะเร็งจังหวัดอุบลราชธานีสถาบันมะเร็งแห่งชาติกรมการแพทย์ได้สละเวลามาพูดคุยกับเราขอบพระคุณคุณหมอมากค่ะ
ครับ ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมคะแหมเป็นที่น่าเสียดายค่ะว่าวันนี้นะคะเวลารายการสายใยไทยของเราก็หมดลงอีกแล้วแต่เรายังมีเรื่องเกี่ยวกับวิธีการรักษานะคะวันเรียกได้ว่าเราเนี่ยจะเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งเต้านมให้ละเอียดลึกซึ้งเลยแต่ต้องติดตามกันให้ได้ในคราวหน้าค่ะสำหรับวันนี้โอพร้อมด้วยแขกรับเชิญและทีมงานต้องลากันไปก่อนนะคะกลับมาพบกันใหม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ